เหตุระเบิดในจังหวัดเมียวดีฝั่งประเทศเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อวานนี้ทางทหารตรวจสอบพบนะครับบอกว่าสำนักงานของพรรค เอส พี ดี ซี ของสภาบริหารทางทหารเมียนมา รวมถึงทางด้านของสำนักงานทหารกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับทหารเมียนมาก็ได้รับความเสียหายไปด้วยครับ ความคืบหน้าเหตุมีผู้วางระเบิดไม่ทราบชนิดสองจุดใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งด่านพรมแดนทางบกถาวรแม่สอดเมียวดีเขตเมืองเมียวดีหมู่ที่สองรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาช่วงค่ำๆเย็นๆเมื่อวานนี้นะครับมีรถยนต์เกิดไฟลุกไหม้ได้รับความเสียหายไปหนึ่งคัน
တရားထိပ်မှာ ဘုံကွဲတာ ပါဘုံကွဲတာပါ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตลาดบุเรงนองตรงนี้ลึกจากชายแดนประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ခု နှစ်နာရီက ဘုံကွဲတာပါ တရား ထိပ်မှာပါ။
ล่าสุดเช้าวันนี้ทหารเมียนมาและตำรวจเมียนมาก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ ก็พบว่ามีสำนักงานของทางพรรคสหสามัคคีแล้วก็การพัฒนาหรือว่า ยู เอส ดี พี ที่ กองทัพสนับสนุนและก็สำนักงานประชาสัมพันธ์ของทหารกะเหรี่ยง บี จี เอฟ หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนได้รับความเสียหายจากการระเบิดด้วยนะครับขณะที่รถยนต์ก็ถูกไฟไหม้จนเหลือแต่ซากกับร้านค้าในตลาดเสียหายไปด้วย ขณะที่ทหารเมียนมาเสริมกำลังไปยังบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งแล้วก็สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมจัดกำลังติดตามสืบสวนสอบสวนหามือวางระเบิดขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับแล้วก็สืบว่าเป็นกลุ่มไหนส่วนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาก็ยังไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้มีเหตุลอบวางระเบิดในฝั่งจังหวัดเมียวดีสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุวางระเบิดร้านขายของชำบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองมีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนเพราะว่าร้านดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับทหารเมียนมาจนถูกมองว่าเป็นสายข่าวให้ทางการจนมาเกิดครั้งที่สองเมื่อวานนี้ หลังเกิดเหตุระเบิดหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีความเข้มงวดตามแนวชายแดนไทยเมียนมามากขึ้นขณะที่ตลาดริมเมยใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งยังคงเปิดค้าขายตามปกตินะครับ